สวัสดีทุกคนวันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวชามละ 10 บาท พกมา 100เนี่ยมีทอนแน่นอนก่อนนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 5 บาท ปรับมาเป็น 8 บาท และตอนนี้อยู่ที่ 10 บาทนะคะก็ปรับไปตามยุคตามสมัยเพราะวัตถุดิบข้าวของก็แพงขึ้น บะหมี่เหลืองจะอยู่ที่ 15 บาท ส่วนเส้นอื่นๆจะ 10 บาทนะ เราก็สั่งเส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นบะหมี่ขาวด้วยนี่ เรามาดูแม่ค้าเขาลวกเส้นกันเลยนะคะ โอ้โห ทำไมชามคือแบบใหญ่กว่าปกติอะนี่เขาก็ใส่นะคะ เครื่องปรุง ให้เราใส่หมู ใส่ตับ โอ้ยแน่นๆเลย 10 บาทจริงเหรอเนี่ยทำไมถ้วยมันใหญ่ล่ะ และป้าเขาบอกว่าแจกสูตรฟรีด้วยนะโอ้ยใจดีสุดๆเลยอะและที่เราตกใจก็คือแคบหมู 5 บาท น้ำสมุนไพรแก้วละ 5 บาท และนี่คือทั้งหมดที่เราได้มาโอ้ยดูเส้นดีเยอะมากและให้หมูนะ จุกๆไปเลยทุกคนดูมีผักด้วยนี่เส้นใหญ่แห้งน่ากินมาก อันนี้เป็นบะหมี่แห้งของโปรดเราแล้วดูแคบหมูที่บอก 5 บาท เชื่อไหมเรากินไป 4-5 ถุงเลยอะอร่อยมาก และสำหรับใครที่จะมาร้านก๋วยเตี๋ยว 8 บาท ร้านอยู่ที่ซอยสมประสงค์ตำบลบางกอกอำเภอเมืองปทุม ร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึงบ่าย 3 ไปลองกันเลยนะทุกคน อร่อยเข้มข้นและแถม 10 บาท